ดูว่า วิธีการทำแล้วก็กฎระเบียบข้อบังคับอะไรมั่ง พอยิ่งมาเจอในชีวิตจริงแล้วโอ้เหนื่อยหน่าย บางทีก็พอไปมามันไม่ใช่เรื่องของเรา
เพื่อสิได้
แล้วก็ต้องมาทำใจอีกนอยเรื่อง โน่นเรื่องนี่นั่น
นั่นล่ะ
สุดท้ายแล้วเรา ถึงมาถึงปัจจุบันนี้ ถึงได้รู้ว่าอ๋อ YouTube มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่เหมือนชีวิตจริงนะครับ
ต้องใจเย็นๆนะ
แต่ของผมนี่มันจะเป็นสายแบบ อัพปุ๊บลงปั๊บ อดิศรนี่ก็อัพปุ๊บนี่จะลงปั๊บนะครับถ่ายปุ๊บลงปั๊บไม่ค่อยได้ตัดนอกเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยได้ตัด
มันเป็นเรียวเลยนะครับ
เดียว แล้วแต่โอกาสถ้ามีเวลาก็จะใส่เพลงนะครับ
โอ้ของพี่หนูนาค่ะคือของแคซี่ค่ะบอกของแคซี่นะเราสิใส่เพลง
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ใส่ดนตรีนะนะ
ใส่เพลงก็ดีนะครับ อันนี้ก็ถ่ายไปลงช่องนุกกี้นะครับหนึ่งคลิปก่อนกลับนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้ก็ช่างเดี่ยวก็กำลังพูดคุยกับพี่ๆ FC นะฮะ ส่วนอันนั้นเล่นอยู่คนเดียวเนาะโอ้
หลังจากอิ่มแล้วก็ทะเลาะกับตุ๊กตานะครับโนอานะครับ
<laughs>
ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดนะครับทะเลาะกับตุ๊กตานะครับนะ ส่วนหนุนก็ หลังจากโซ้ยไป3 จานแล้วก็ ดูท้องดูท้องครับดูท้อง
กินเยอะเหรอเบอร์
เหมือนภูเขาบ้านห้วยหวดเลยครับนี่ครับ
กินเยอะนะนี่ครับอ้วนเดี๋ยวอ้วนขึ้นแน่เนาะ
โอ้ยปลาทูครับมันหมากับแมวนี่โอ้ บ่อยากเว้าเลย
<laughs>
<laughs> ปลาทูสามตัวต่อตัว
อืม
ปลา
ต่อตัวบอกครับสามตัวเลย
ทูหนึ่งตัว กับขนุนโนอาน้องพี่แต้ม
อืม
แล้วก็ไอ้สวด ให้กินหัวอาหารหลังตู้
ตอนนี้ก็นี่นะครับขนุนกินข้าวอิ่มมากจนนอนเต็มที่นะครับ สามจาน พากันนอนแต้มก็นอนครับ
ก็ไปอันถอดไม้แล้วก็เปิดบันเดดกุละเดดกุละจะสิอาบน้ำให้ขนุน
อืม
ตอนนี้มันยังฝนตกมันหนาว
รอดูพรุ่งนี้เนาะเผื่อได้อาบน้ำเนาะแดดออกเอาละฝรั่งน้อยจะไปไหนน่ะเอาปีน
จ้ะ จ้ะ โนอาอย่าเพิ่งไปอย่าให้ซ่อนมาก่อนให้ซ่อนไล่จับ
เออ
นะ
อยากไปแล้วครับ
บอก
อยากไปแล้วครับ
ไปบอกนะ จะออกแล้วบอกเอ้า
<laughs> เออเออ
โอ้
อยากไป
เดี๋ยวให้ซ่อนมาก่อนเดี๋ยวให้ซ่อนเอาออก
<laughs> เรียกร้องความสงสารนะดูสายตา
เด้อ เอา
เอออยากไปครับ
จะออกบอกมาเสียวออกนี่มาเร็ว
อยากไปครับ
มามาเร็ว
เบื่อนอนแล้วครับ
โนอา โนอามาเร็ว เดี๋ยวโนอา
สงสัย ตอนนี้ช่างเพื่อนก็กำลังเตรียมเทคานเพิ่มนะฮะ
มาเร็วค่ะ มาเร็วค่ะ
ขุดดินแล้วนะครับตอนนี้
มา มาไป ไปเยอะ มา มาเร็วถ้าจะไปนะอย่าเล่นตัวนะ มา บุกมา มาเร็ว ไป จะเล่นตัวไปทำไมเนี่ย เล่นตัวไปทำไม โอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วตัวหนักมากเลยเอาไปเลยไป
โหลดคลิปยังไม่เสร็จถ้าขึ้นไลฟ์ก็ภาพจะมัวอีก โหลดคลิปไม่เสร็จ
เล่นกับพี่หนุ่มอยู่นี่แหละแต้มเด้ออย่าเห็ดกับน้องเด้อ
นะครับไปเล่นกับแม่แต้มแล้วนะครับ
เห็ดกับน้องเด้อ
เอาเพื่อนดีกันเราบอกครับแต่ก่อนเพื่อนผู้บยอมเล่นนำ
ดีกันล่ะดีกันแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ บ่ค่อยหาย
บอกว่าหายแต่ก่อนบ่ให้เล่นนำเลย
กันแล้ว แต่ก่อนค่ะ แต้มสีหายสีหายโนอาสิบ่ให้ลิ้น
แม่นเพิ่นบ่เล่น
สิบ่ให้ลิ้นนำ
ไอ้ไข่นุ้ยก็เหมือนกันแม่แต้มบ่เล่นด้วยพามาสองรอบเพิ่นจิอันนั้นเลยสิบ่ให้ไกลเลย
แม่น
ฝรั่งน้อย
ไหนวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้ว
โนอาไปไหนมาเลย โนอา โนอามาเร็ว เร็วเร็ว
ไปแล้ว ไปละ
โนอา โนสอา
เพิ่นจะรู้ไหมว่าซ่อนอยู่ทางพี่
โน โน
เดี๋ยวพี่แม่บ้านเพิ่นตามไปดูนะครับ เพราะไปแล้วไปไกลนะครับ เดี๋ยวเราก็ ขนของไปไว้ที่รถนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็กลับนะฮะขอบคุณมะม่วงนะจากพี่หนูนาด้วยนะครับแม่บ้าน ให้เอากลับไปทานนะผมก็เอาไป5ลูกนะฮะให้ช่างเดี่ยว5ลูกนะครับ วิ่งไปหาซ่อนนะครับ โอ้สายตาดีขนาดเลยวิ่งมานี่แล้ว
ออกนี่ทะลุนู่นเลย
ตอนนี้ทีมงานลุงศรีกำลังขุด เตรียมเทคานฝั่งที่เหลือนะครับ นู่นนะฮะ เอาหุ้ยเล่หุ้ย ดูทีมงาน ทำงานนะครับ กับโนอานะฮะนู่นนะฮะ มาให้กำลังใจซ่อนนะฮะ
โนอาไปนู่นแล้ว
ดูพูดแล้วครับ
มา มา มาเร็ว
แม่นพูดไปเจอของดีนี่อะไร
หลักเอาแล้วผม หมอกบอกไปเลยผม หลักที่หง
เชื่อเลยมันบอก
ฮะ
ฟังจริงมัน
ผมบอกไปเลย
ถ้าเอาเมื่อไปกินกันตั้งยังโบกมือ
ถ้าคุณเสียจากไม่ได้หมูจักมันจะบอกครับ
ถ้าเป็นทองถ้าเป็นทองเนี่ย
อยู่ห้องนี้
เอาผสมอะไรมันบอก
ครับ
ผมขวดมันบอก
ครับผมไว้เก็บไว้เลย
ตอนแรงมานอน
ครับอะไรมากครับ
ปุ๊บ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 เลยเนาะ
ลูกสีนอนก็ได้ลูกสีมันกลับ
ลุงน้องสิเพ่นี่อ้าวจะเพ่นี่ก็ต้องเพ่ รับยังบ่ได้บ่
ลูกนี่
เดี๋ยวว่าโมงม่วนนะครับ หยอกเล่ากับเล่าแย่ไปนะครับ ส่วนฝรั่งน้อยก็ต้องได้แนมนะครับได้แนมในบ้านมันแนมนะครับ ไปได้ไหมเจ้าหาลงไปได้ไหม
เออ
ไปค่อยไปเบิ่งเด้อ
<laughs>
เอาเตือนเนี่ยรอบนึงเนี่ย
ส่วนเบาหวานขึ้นก็ ย้อนจะได้
โนอา มาเลย
แห้งไฟเออแห้งไฟ
มาเร็ว
แห้งไฟ
มาเลย มา
เออพาซอยวิ่งอะไรวะ
มาเร็ว
เอาไป หมอบซ่อนด้วย หลักลี่หลักลี่
นี่แล้ว
หลักลี่
เป็นมวยอีก้
โอ ย
นี่เลยวันนี้
มีการหมอบครับ
จังลูกผู้ใดนะ
โอ้ยบ่ให้ซ่อนเล่นซ่อนหาครับซ่อนซ่อนหา
ใคร เห็นว่าลูกใครหมอ
ได้แนวแม่กันนะ
ตลาดบ่
ได้แนวแม่ขนาดนั้นเบี้ยสอนไหนก็รีแต่นั่นเนาะ
เอิ้น เลียนไปเอาเพิ่นหม้อ
ลี่ได้นะฮะ
ไปเล่นหลักลี่เลี้ยวลงหลุมไปแล้ววะ ไปนู่นแล้วนะครับแม่บ้านเดินตามไปดูแล้วนะครับ
ด้านผมลงรวมเนี่ย ผมลงรวมเนี่ย
เดือดร้อน
มันจะได้ตักที่ดินขึ้นที่นั่น
กอดกอดกอดแก่
มักได้กับผมนะฮะ
โอ้คือครับตั้งแต่ที่ได้ อืม ยากนะ
อันนี้มันต่ำกว่านี้นะ
โอ้ยหา ก็บ้าน
ไม่ค่อยแม่ผี
ถึงเดิมแล้ว
ไม่ค่อยแม่ผี
เดิมรถ
โอ้โห กำลังขุดหลุม เตรียม งานนะครับ เตรียมงาน
นั่นแหละ
ก็พอดีฝนตกมาก็ทำให้ดินที่ เกรดมาแน่นขึ้นนะครับ เอาลึกจักเม็ดนะครับซ่อน
ไป30
เมตร30
จากเสือกนะ
เฮ็ดเป็นคานแม่นบ่
เดิมเลยครับพี่
อ๋อ
เดิม
เท่าดินเดิม
ครับ
เพราะว่าเขาดันมาเนาะมันยังบ่แน่นเนาะ
ครับ
เมตร30นะครับ ความลึก กลัวคานพังนะครับ ก็เลยต้องขุดให้ได้ระดับเดิมนะครับ
การพัง
นู่นแม่บ้านนะครับ แม่บ้านพบปัญหาอย่างหนักเลยนะครับ FC ก็ลองเบิ่งในแม่เนาะ
<laughs>
ปอบปะ
ขนาดซ่อนความดันมันจะขึ้นเราซ่อนนะ
โอ้ตอนนี้ไว้ ถ้าเล็กให้ตามเลยอ่ะ เงินจับนะฮะ
ไปไกลมากครับโนอานู่นนะ
โหดหนี
โนอา100 เมตร จัดหัวพุดพุดพุดไปเลย
สีก็เสร็จไปแล้วดินเดิมเมื่อหนึ่งหลุมนะครับ ส่วนเจ้าก๊อฟก็ยังหลุมเดิมนะครับ
ยังร้อนรีบอยู่วะ บัวเงี้ยบ่
ไม่อย่างก๊อฟตามพรรษาเนาะก๊อฟเนาะพรรษาน้อยมันก็ในนี่เนาะก๊อฟเนาะ ส่วนช่างอามก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไรนะครับทำอย่างเดียวบ่
นี่ครับดูงานนะครับ
แม่บ้านเราก็ไปแล้วนะ
แม่บ้านไปตาม
บอก
ต้องได้อุ้มกลับมานะครับป้า
เนื้อจมเนื้อจมปลวกเนี่ย
นะดูเอาครับได้ไปอุ้มกลับมา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิซอนแฟมิลี่ครับ สวัสดีครับ แล้วก็นุกกี้แฟมิลี่นะครับ สวัสดีครับ